คุณแรมโบ้กันหน่อยคุณเสกสกลอัตถาวงศ์ค่ะอดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึงนะผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ค่ะมีหนังสือส่งตรงถึงนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขโดยหนังสือนะคะกล่าวชื่นชมความเข้มแข็งของไทยในการรับมือโควิด สิบเก้า คุณเสกสกลบอกว่าถือเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยอย่างมากนะเพราะเป็นการแสดงให้เห็นแล้วว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีความตั้งใจจริงและพยายามแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า มาโดยตลอดตั้งแต่เกิดสถานการณ์จนถึงตอนนี้สถานการณ์เริ่มคลี่คลายทางด้านการรักษาต่างๆการวางแผนค่ะการหาวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนรณรงค์ให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดขณะเดียวกันก็มีระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งรวมถึงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มเลยจนสามารถก้าวข้ามวิกฤตมาได้ คุณเสกสกลค่ะยังระบุบอกว่าต้องชื่นชมและขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์อสมทุกหน่วยงานประชาชนที่ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีทำให้เราสามารถฝ่าฟันวิกฤตโควิด สิบเก้า มาได้นะประเทศไทยนี่ต้องถือว่าโชคดีนะมีการบริหารจัดการการวางแผนถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆนะที่เขาแบบโอ้โหหนักกว่าเรานะหนักกว่าเรามาก ทั้งจำนวนผู้เสียชีวิตนะการฉีดวัคซีนการครองเตียงของผู้ป่วยแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเรื่องของเศรษฐกิจแต่ไทยเรายังสามารถประคับประคองมาได้ค่ะ คุณเสกสกลบอกว่าขอให้ประชาชนทุกคนเชื่อมั่นในการทำงานของท่านนายกและรัฐบาลในการที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนรวมถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจด้วยค่ะ นี่
อืม
มีหนังสืออย่างเป็นทางการเลยนะจากองค์การอนามัยโลกนะคะ
คุณผู้ชมครับความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิ